สวัสดีค่ะเพื่อนๆย่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเป็นลมพิษเรื้อรังค่ะ จะเป็นผื่นคันขึ้นบริเวณผิวหนังนะคะ ตามข้อพับ ตามตรงกดทับ เช่น บริเวณสายเสื้อใน บริเวณขอบกางเกงอย่างเงี้ย มันขึ้นมาโดยที่เราเองก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ หลังจากที่ขึ้นนะคะ ก็จะมีอาการคันมากคันจนไม่เป็นอันทำอะไรเลยค่ะ จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยมาเป็นปีแล้วค่ะ เวลาที่เป็นก็จะกินยาแก้แพ้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าอาการมันก็ไม่ได้หายจากเราไปสักที มันก็จะกลับขึ้นมาเป็นวนเวียนซ้ำๆแบบเนี้ย จนญาตินะคะ โชคดีที่ได้มาเจออาหารเสริมตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะ Balance U Core นะคะ ตัวนี้ญาติกินทุกวัน วันละแค่1เม็ดก่อนนอนนะคะ เม็ดเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ เป็นลื่นๆแบบนี้นะคะ กินง่ายค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ นะคะ กินต่อเนื่องกันนะคะ มันทำให้อาการลมพิษที่เป็นที่เคยขึ้นเกือบทุกวัน ค่อยๆหายไปจนในที่สุดมันไม่ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าย่ากินมา2กระปุกแล้วนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ ลอง Balance U Core นะคะ ช่วยได้จริงๆค่ะ